สวัสดีครับ ผมคอปเตอร์นะครับจากเพจ Number9OPtion นะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับก็มีสถานการณ์ต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะครับ หรือว่าโควิดเนาะโควิด -19 ซึ่งตอนนี้แต่ละคนก็พบกับปัญหาอะไรต่างๆมากมายนะครับ ผมก็เลยสังเกตเห็นว่าในปัจจุบันเนี้ยคนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มที่จะทำงานอยู่ที่บ้านใช่ครับ เริ่มที่จะ work from home กัน ผมก็เลยคิดวิธีการนะครับในการที่อยากจะช่วยให้ทุกๆคนเนี่ยมีช่องทางในการหารายได้เสริมให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นการถือว่าเป็นการเพิ่ม skill ให้ตัวเองแล้วกัน ผมก็เลยได้จัดทำคลิปวิดีโอชุดนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอสอนพื้นฐานเทคนิคในการเทรด IQ Option เล็กๆ น้อยๆนะครับ ซึ่งก็หวังว่าก็จะเป็นประโยชน์ให้กับแต่ละท่านเนาะ อย่างน้อยๆเราก็ได้มีความรู้มากกว่าเดิมไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าถ้าเกิดเราอาจจะยังไม่อยากที่จะเทรดมันขึ้นมาจริงๆ อย่างเงี้ย แต่เราก็สามารถเอาเวลาว่างช่วงนี้นะครับมาฝึกได้เนาะ อย่างน้อยๆมันก็อัปเดต skill ให้เรามากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันนะครับ แล้วก็ผมได้ทิ้งลิงก์ในการสมัครให้ตรงใต้วิดีโอนะครับ ก็มีทั้งสมัครในคอมแล้วก็ผ่านมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าระบบ iOS นะครับ
สำหรับวิธีในการเปิดบัญชีใหม่นะครับ ก็ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมีลิงก์ให้อยู่นะครับ ก็เข้าไปต้องเข้าผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาตรงข้างล่างคลิปนะครับ แล้วก็ผมจะมีตรงนี้นะครับ ก็ กดคลิกนะครับ เพื่อเปิดบัญชีได้เลยนะครับผม กดลงทะเบียนนะครับ ข้างบนเนาะมุมขวาแล้วก็เราก็ไปเอา อีเมลของเรานะครับ มาใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านที่เรา ต้องการไปได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ติ๊กถูกแล้วก็กดลงทะเบียนครับ จริงๆขั้นตอนถึงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เราก็สามารถกดเติมเงินนะครับ หรือว่ากด Start Trading เพื่อทดลอง บัญชี demo ได้เลยนะครับ จริงๆก็มีแค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดบัญชี แล้วก็เหลือไปยืนยันตัวตนอะไรต่างๆ ตามแถบมุมซ้ายนะครับ ที่เขาบอกเนาะเป็น step ขออภัยครับ step ที่ 2 3 4 5 นะครับผม
เอาละครับ หลังจากที่เราสมัครบัญชีเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูพื้นฐานของการเทรดกันก่อนดีกว่านะครับ สิ่งที่มือใหม่นะครับจำเป็นที่จะต้องรู้มากที่สุดนะครับ ก็คือในการเทรดของเราเนี่ย เราจะมองเห็นเป็นกราฟอย่างนี้ใช่ไหมครับ กราฟขึ้นลงขึ้นลง อันนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมก็วาดให้เป็นตัวอย่างเนาะ ซึ่งสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้คือเทรนนะครับอย่างแรกเลยนะ อย่างแรกที่เราจะต้องรู้นะครับ อย่างน้อยเป็นพื้นฐาน ขออภัยเป็นพื้นฐานนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือเทรนนะครับ กราฟเนี่ย กราฟมันจะมีเทรนอยู่แบบชัดๆนะครับ ทั้งหมด 3 เทรนด้วยกันเนาะ อย่างแรกนะครับก็คือเทรนขึ้น เทรนขึ้นนะครับ อย่างแรกก็คือเทรนขึ้น ถ้าเกิดเรา จะมองเห็นชัดเจนก็คือกราฟมันจะเป็นแนวๆขึ้นประมาณนี้นะครับ อย่างที่2ก็คือเทรนลงนะครับ ก็มันก็ตามตัวเลยนะครับ เทรนขึ้น เทรนลงก็คือกราฟมันลง และอย่างที่3นะครับก็คือ sideway เนาะ ผมใช้ SW แล้วกัน sideway ก็คือเป็นกราฟที่มันไม่ขึ้นไม่ลงอะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงก็มันเป็นเหมือนประมาณแบบนี้เนาะ ประมาณอย่างนี้ คล้ายๆอะไรดีอะ คล้ายๆงูอะครับ เวลามันเลื้อยมันก็เลื้อยแบบนี้ คราวนี้เนี่ยวิธีในการทำกำไรของเรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะทำกำไรด้วยระบบ trend line นี่นะครับ โดยที่สมมุติว่านะครับ ยกตัวอย่างแล้วกัน วิธีการทำกำไรในเทรนขึ้นของเรานะครับ สมมุติว่ากราฟเนี่ย สมมุติว่ากราฟมันเป็นทิศทางขึ้นแบบนี้เลยนะ ปึ๊บ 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 แบบนี้นะครับ สมมุติกราฟเป็นทิศทางอย่างเงี้ย เราจะตีเส้นเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่าเส้น trend line นี่แหละ เส้น trend line ก็จะตีแบบนี้นะครับ ปึ๊บ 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 ประมาณนี้ ก็คือเราจะตีจากจุด low นะครับ จุด low คืออะไร จุด low ก็คือจุดที่อยู่ต่ำสุด ต่ำสุด ต่ำสุดนะครับ แล้วก็จุด high จุด high เนาะ เวลาเราตีแล้วก็จะตีจากจุด low ไปหาจุด low นะครับ อันนี้ผมวาดรูปไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวปึ๊บ อ่ะ วาดใหม่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ วิธีการเข้าเนี่ย วิธีการเข้าออเดอร์ของเรา สมมุติถ้าเกิดเราตีจากจุด low ไปจุด low ใช่ไหมครับ นี่คือจุด low ที่1นะ นี่คือจุด low ที่2 อันนี้คือจุด high ที่1 และอันนี้คือจุด high ที่2 ถูกไหมครับ อ่ะ สมมติผมลบกราฟก่อน สมมุติว่ากราฟเนี่ยมันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันเด้งขึ้นมาปุ๊บ จุดแรกตรงนี้ก็คือ มันเป็นจุด low ที่1ใช่ไหมครับ เด้งขึ้นไปโดนจุด high ที่1 เด้งกลับลงมาโดนจุด L ที่2 เด้งกลับขึ้นไปตรงจุด high ที่2 คราวนี้เนี่ยไอการที่กราฟมันตัด การที่กราฟมันลงมาโดนจุด high ที่จุด low ที่1 กับจุด low ที่2เนี่ย ก็ให้เราลากเส้นสีแดงๆที่มันชื่อว่าเส้น trend line เอาไว้นะครับ คราวนี้เนี่ยพอกราฟมันเด้งกลับลงมาปุ๊บ แล้วมันเป็นจุดเดียวกับเส้น trend line สีแดงที่เราลากไว้พอดีเนี่ย ผมขออนุญาตใช้เป็น TR นะครับ พอมันไปชนเส้น trend line ที่เราลากไว้เนี่ย ก็ให้เราคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยมันจะต้องมีทิศทางขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็จะกด call ตรงจุดนี้นะครับ สำหรับมือใหม่อาจจะยังงงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ลองเทรดจริงๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ลองฟังในส่วนของทฤษฎีไปก่อนเนาะ ทฤษฎีของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของเทรนลงก็เหมือนกันนะครับ เทรนลงก็เหมือนกันเลย เทรนลงก็คือแบบนี้ใช่ไหมครับ กราฟมันก็ลงมาปึ๊บปึ๊บเราก็คาดการณ์นี่คือจุด high ที่1ใช่ไหมครับ นี่จุด low high ที่2 อันนี้จุด low ที่1 อันนี้จุด low ที่2 เราก็คาดการณ์ว่าเอ้ยพอกราฟมันเด้งกลับขึ้นไปตรงจุด high เนี่ย จุด high ที่3เนี่ย กราฟมันน่าจะลง เพราะฉะนั้นเราก็ put ไว้แบบนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของทฤษฎีเนาะ ต่อไปนะครับเป็น sideway นะครับ sideway ก็ตีเส้นเหมือนกันนะครับ แต่ sideway เราจะตีเส้นเป็นแนวนี้เนาะ คราวนี้เนี่ย sideway เราก็เหมือนเดิมนะครับ กราฟมันจะเคลื่อนที่มาแบบนี้เนาะ แบบนี้แบบนี้ เราก็คาดการณ์เหมือนเดิมนะครับ นี่คือจุด high ใช่ไหมครับ จุด high จุด high กราฟมันเด้งมาจุด high ที่1ตรงข้างล่างเป็นจุด low นะครับ ผมขออภัย จุด low จุด low จุด low นะครับ กราฟมันเด้งขึ้นมาสัมผัสกับจุด high ที่1ใช่ไหมครับ เด้งกลับลงไป โดนจุด low ที่2 เด้งกลับขึ้นมาสัมผัสที่จุด high เด้งลงมาสัมผัสที่จุด low คราวนี้เนี่ยไอ้ตรงจุด low เนี่ยเราก็คาดการณ์ได้แล้วนะครับว่ากราฟมันน่าจะ call ตรงจุดนี้นะ เราก็กด call ขึ้นไป แล้วพอมาโดนจุด high เขาเนี่ยตรงเนี้ยเราก็คาดการณ์ได้ว่าเอ้ยกราฟมันจะ put นะ แล้วก็ put ลงไป อันนี้นะครับเรามันเป็นพื้นฐานทฤษฎีสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดเรารู้เพียงแค่พวกนี้นะครับ เทรนขึ้นใช่ไหมครับ เทรนลงแล้วก็ sideway เนี่ยเราก็สามารถนำไปเทรดในกราฟจริงๆได้แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูกราฟจริงๆนะครับ ผมลืมอธิบายในส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือการเข้าเทรดหรือว่าจุดเข้าออเดอร์ของเรานะครับ ผมจะมีวิธีการมองโดยการใช้เส้นนะครับใช้เส้นตัวนี้นะครับ มันเป็นเหมือนเส้นสมมุติที่เราเอามาขีดบนกราฟนะครับ เพื่อคาดการณ์กราฟนะครับ ซึ่งเส้นที่ผมจะใช้เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมดแบบง่ายๆเลยนะครับ ที่เราได้เรียนไปก็คือมีอยู่2เส้นนะครับ เส้นแรกก็คือเส้น trend line นะครับเมื่อกี้เราได้เรียนในเรื่องของ เมื่อกี้เราเรียนในส่วนของเทรนขึ้นเทรนลงอะไรต่างๆกันแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เรามาดูเส้น trend line นะครับ เส้น trend line คืออะไรนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดอธิบายแบบง่ายๆก็คือเส้น trend line มันคือเส้นที่เราใช้ลากประกบ line line ก็คือกราฟถูกไหมครับ ก็คือใช้ลากประกบกับกราฟที่เมื่อกี้ผมลากให้ดูแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วกราฟมันขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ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 ในสถานการณ์จริงๆเนี่ยกราฟมันก็อยู่ของมันนะครับ กราฟมันก็จะเด้งของมันเรื่อยๆ ก็คือมันก็อาจจะขยับของมันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวผมวาดไม่สวย ในสถานการณ์จริงๆเนี่ยกราฟมันก็อาจจะขยับของมันไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะใช้ไอ้ตรงส่วนของเส้น trend line ตัวนี้ครับในการวาดกราฟวาดยังไงก็คือเราก็ตีจากจุด high ไปจุด high จุด low ไปจุด low เหมือนที่เราเคยเรียนมา อันนี้ก็คือเป็น trend TR ผมใช้ TR แล้วกันเนาะเป็นเส้น trend line นะครับ มันก็จะมีทั้งเทรนขึ้นนะครับ หรือว่า sideway เดี๋ยวผมแยกสีกันหน่อยเนาะ sideway เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน sideway นะครับ sideway หรือว่าอาจจะเป็นเทรนลงเทรนลงปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ ในสถานการณ์จริงๆเนี่ยกราฟมันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเส้นที่เราจะใช้วาดก็คือเส้น trend line หรือว่า TR นั่นเองนะครับ trend line ก็จะมีเนี่ยอย่างที่ผมบอกตีแบบขึ้น ตีแบบ sideway หรือว่าตีแบบลงนะครับ ก็คือนี่คือเส้น trend line เนาะคราวนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ เรียกว่าเส้นแนวรับแนวต้านแนวรับแนวต้าน อธิบายแบบง่ายๆนะครับ มันก็คือเส้นที่เอาไว้รับกราฟ แล้วก็เอาไว้ต้านกราฟไม่ให้กราฟมันทะลุขึ้นไปนะครับ สมมุติว่ากราฟเราเนี่ยอยู่ในช่วงของ sideway นะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้เนาะ ปกติถ้าเกิดเราตีเส้น trend line เนี่ยเราก็จะตีแบบขึ้นหรือว่าตีแบบลงถูกไหมครับ คราวนี้พอกราฟมันอยู่ในรูปแบบของ sideway เนี่ยเราหรือจริงๆมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น sideway เสมอไปนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยเส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยมันจะคล้ายๆเส้น trend line แต่เส้น trend line มันจะตีขึ้นตีลงใช่ไหมครับ แต่เส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยมันจะตีแบบนี้ครับ มันจะตีเป็นแนวนอนเนาะ พอการตีเป็นแนวนอนปุ๊บแนวรับแนวต้านยังไง สมมุติว่ากราฟเนี่ยสมมุติเราตีเส้นมารอละเพราะว่าเราเห็นกราฟเป็นอย่างนี้เนาะกราฟเป็นอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมวาดอีกทีหนึ่งเราเห็นกราฟเป็นแบบนี้ เราก็ตีมารอละเส้นข้างบนตรงนี้ครับ เส้นข้างบนเราก็เรียกว่าแนวต้านใช่ไหมครับ แนวต้านก็คือมันเอาไว้ต้านกราฟไม่ให้กราฟมันทะลุขึ้นไป พอกราฟมันมาชนตรงจุดนี้ปุ๊บมันก็ put ลงมาใช่ไหมครับ พอกราฟมันชนปุ๊บมันก็ put ลงมาเนี่ยครับที่เราเรียกว่าแนวต้านก็คือต้านกราฟไว้ คราวนี้เส้นข้างล่างเนี่ยเราเรียกว่าแนวรับ มันรับยังไงก็คือมันรับกราฟนะครับ รับกราฟไม่ให้กราฟเนี่ยเด้งไม่ให้กราฟเด้งทะลุลงมา ก็คือพอมันลงมาถึงจุดนี้ปุ๊บกราฟก็เด้งขึ้น ลงมาปุ๊บก็เด้งขึ้น อันนี้ก็คือแนวรับแนวต้านนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะมี trick อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือสมมุติถ้าเกิดกราฟเนี่ยมันดันทะลุแนวต้านขึ้นไป แล้วมันกลับลงมาเนี่ยไอ้ตรงแนวต้านตรงเนี้ยจะกลายเป็นแนวรับโดยปริยายนะครับ ก็คือรับกราฟเอาไว้ให้กราฟมันเด้งขึ้นไปต่อ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับเส้นที่1นะครับ แนวรับแนวต้าน แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีแนวรับแนวต้าน 2 เส้นนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเส้น AR นะครับ ซึ่งเส้น AR ผมขออนุญาตยังไม่สอนในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ซับซ้อนนะครับ ผมกลัวจะไม่เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นเราลองมาเทรดกราฟจริงๆ ด้วยเส้น trend line แล้วก็เส้นแนวรับแนวต้านกันดูนะครับในการเทรดจริงๆนะครับ กราฟมันก็จะมีรูปแบบเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะหาจังหวะนะครับในการกด put แล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าทำไมผมถึงต้องกด put ในไม้นี้นะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นดีๆนะครับผมจะลากเส้นเส้นหนึ่งไว้แล้วก็คือเส้น SR หรือว่าแนวรับแนวต้านนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะว่าไอ้เส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยตอนแรกกราฟมันตอนแรกเส้นตรงนี้มันกลายเป็นแนวรับใช่ไหมครับพอมันทะลุมาปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นแนวต้านเลยทันทีนะครับแล้วก็เส้นอีก3เส้นที่เหลือที่ผมตีให้นะครับก็คือมันจะเป็นแนวของเส้น trend line นะครับผมก็เลย put ลงไปเพราะว่าคาดการณ์ว่าในอีกประมาณสัก 3-5 นาทีเนี่ยกราฟมันจะ put ลงไปนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสาเหตุที่ผมจะต้องเพิ่มเวลานะครับก็เพราะว่าในคลิปนี้นะครับผมยังไม่ได้สอนในเรื่องของการดูการกลับตัวของกราฟเพราะฉะนั้นผมจะใช้วิธีในการบวกเวลาไปประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับบวกเพื่ออะไรนะครับก็คือบวกเวลาเพื่อเราไม่รู้อยู่แล้วไงครับว่ากราฟเนี่ยมันจะพุทลงไปหรือว่ามันจะกลับตัวเป็นเทรนลงเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับเราก็เลยจะต้องบวกเวลาไปนะครับอาจจะประมาณสัก 3-5 นาทีเนาะตรงส่วนนี้ผมแนะนำอาจจะถ้าเกิดมันถึงจุดเข้าออเดอร์ของเราเนี่ยเราอาจจะกด put ลงไปที่3 นาทีก่อนละกันเริ่มจาก put ลงไปที่3 นาทีนะถ้าเกิดใครที่ยังดูกราฟไม่เป็นแต่ว่าถ้าเกิดใครลองนำเทคนิคนี้ไปใช้แล้วแล้วก็ดูกราฟได้บ้างพอสมควรนะครับผมแนะนำว่าอาจจะลองดูแรงของกราฟว่าถ้าเกิดกราฟมันมีแรงมากๆเนี่ยเราก็บวกสัก3 นาทีก็พอละแต่ถ้าเกิดกราฟมันแบบมันเหมือนไม่ค่อยมีแรงเลยนะเราก็อาจจะใช้เวลาบวกสัก5 นาทีอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันเนาะว่าออเดอร์นี้เราจะ win หรือเปล่านะครับเราก็มาลุ้นๆกัน ในเรื่องของการบวกเวลามันก็มีข้อเสียนะครับแต่สังเกตเห็นอย่างตอนนี้ครับกราฟมันพยายามที่จะเด้งกลับขึ้นไปแล้วนะครับก็เหมือนมันลงมาแล้วนะลงมาละแต่ว่ามันก็อยากจะกลับขึ้นไปคราวนี้ถ้าเกิดเราบวกเวลามากเกินไปอย่างออเดอร์แรกเนี่ยผมบวกเวลาไป5นาทีถูกไหมครับในการที่เราบวกเวลาไป5นาทีเนี่ยมันอาจจะทำให้กราฟกลับตัวขึ้นไปก็ได้ก็คือเราก็อาจจะ loss ไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของการกลับตัวอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องฝึกอะครับมันก็ต้องฝึกดูนิดนึงว่ากราฟมันจะใช้เวลาในการกลับตัวเท่าไหร่อย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่อยากบวกเวลาขี้เกียจบวกเวลาอย่างเงี้ย ก็สามารถดูในส่วนของ price action หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์แท่งเทียนนะครับหรือว่าแบบดู price action หรือว่าใช้ indicator ประกอบเพื่อหาจุดกลับตัวเอามา ผสมกับเทคนิค TSR ตรงนี้ก็ได้นะครับเทคนิคตรงนี้เนาะจริงๆถ้าเกิดเทคนิคฉบับเต็มของเรานะครับมันจะชื่อว่า TSR Analysis นะครับก็คือเป็นเทคนิคการวิเคราะห์จาก Trend Line แนวรับแนวต้านแล้วก็หาจุดกลับตัวนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมได้ให้พื้นฐานในเรื่องของ Trend line นะครับแล้วก็แนวรับแนวต้านไปนะครับซึ่งคลิปนี้มันเป็นเพียงแค่พื้นฐานนะครับสำหรับคนที่นำไปใช้เนี่ยจะต้องนำไปฝึกฝนก่อนนะครับแล้วก็นำไปใช้เนาะใน IQ Option มันมีบัญชี demo ให้อยู่แล้วนะครับบัญชีที่เป็นสีส้มเนาะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้บัญชีนั้นฝึกได้เลยนะครับขาดทุนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่าเราสามารถกดขอเงินอยู่ได้อยู่แล้วเนาะก็คือถ้าเกิด10,000 ดอลที่เป็นสีส้มตัวนั้นหมดอย่างเงี้ยเราก็กดเติมได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ได้เสียเงินอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเอาเงินตรงนั้นไปฝึกดูนะครับช่วงนี้เราก็ว่างๆกันอยู่แล้วใช่ไหมครับก็บางคนก็ work from home อะไรอย่างเงี้ยครับก็ว่างๆก็ลองมาศึกษาดูนะครับในช่องผมก็พอมีคลิปอยู่บ้างพอสมควรนะครับผมก็ ลงการเข้าออเดอร์ต่างๆเอาไว้ก็ลองไปดูแล้วก็ลองไปวิเคราะห์ที่ผมเอามาลงว่าสาเหตุที่ผมกดขึ้นกดลงเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับถ้าเกิดแบบเนี้ยผมว่า มันจะทำให้เราฝึกได้มากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวอนาคตเราก็สามารถเทรดทำเป็นอาชีพเลยก็ทำได้นะครับก็จริงๆผมก็เทรด IQ Option มาประมาณสัก6ปีแล้วนะครับ ผมก็เริ่มจากตอนอยู่มัธยมนะครับมัธยมก็ชอบเนาะตอนแรกเทรด Forex ก่อนแต่ว่าเทรดไปเทรดมามันก็รู้สึกไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่นะครับก็เลยมาลองเทรด IQ Option ดูนะครับก็ลองไปตอนประมาณสักม.5 ครับม.5 เทอม2เนาะแล้วก็ฝึกเทรดไปเรื่อยๆก็เริ่มได้กำไรมาเรื่อยๆนะครับ ก็เลยทำเป็นอาชีพไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ผมก็อยู่มหาลัยนะครับอยู่ปี2เนาะก็ยังคงเทรดอยู่นะครับเทรดไปเรื่อยๆนะครับเทรดเก็บเงินไปเรื่อยๆก็สนุกดีนะครับมันก็อาจจะมีตื่นเต้นบ้างนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กอะเนาะเราก็ ไม่ได้มีความเสี่ยงไม่ได้มีภาระอะไรมากอย่างเงี้ยผมก็เทรดด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้นะครับอยากเทรดเท่าไหร่ผมก็เทรดอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเนาะ บัญชีต่างๆอย่างเงี้ยปัจจุบันผมก็อายุถึงผมก็เปิดบัญชีใหม่ได้เรื่อยๆนะครับก็ถ้าเกิดแบบบางทีผมก็ เทรดได้กำไรถอนมาเยอะๆก็เปิด บัญชีใหม่บ้างนะครับบางทีเราก็กลัวๆนะครับก็กลัวไปงั้นแหละครับมันไม่ได้มีอะไร IQ มันไม่ได้โกงเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผม หา ผมจะเล่นแบบ all in นะครับก็ all in 3 ไม้เนาะก็คือวินเท่าไหร่ก็จะเล่นมาเท่านั้นเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะกดพุทลงไปนะเดี๋ยวรอกราฟขึ้นไปข้างบนอีกนิดหนึ่งนะครับเส้นแนวยาวตัวนั้นก็คือเส้นแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็เส้น2เส้นที่ตีไปก็คือเป็นเส้น trend line นะครับ ก็ลองดูนะครับในสถานการณ์จริงๆเส้น trend line มันก็จะมีรูปแบบอย่างเงี้ยครับมันจะไม่เหมือนแบบที่เรา วาดกันเองที่เราวาดกันเองเนี่ยมันสวยไงครับมันเป็นแค่ทฤษฎีเนาะในสถานการณ์จริงๆเนี่ยกราฟมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราก็ต้องฝึกเอาเองนะครับฝึกเพื่อคาดการณ์เอาเองว่ากราฟมันน่าจะลงเพราะอะไรแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็ต้องคาดการณ์กันเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมหาจังหวะกดพุทแป๊บหนึ่งนะครับ มันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันอยู่ตรงแถวแถวจุดตัดของกราฟไอจุดตัดของเส้นต่างๆนะครับ ผมก็จะกดพุทลงไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูนิดนึงนะครับ ว่ากราฟมันจะขึ้นมาถึงหรือเปล่าเนาะ เส้นสีเหลืองตรงนี้ก็เป็นเส้นที่ พอที่จะอนุโลมในการกดพุทได้นะครับ ถ้าเกิดกราฟมันขึ้นไปถึงจริงๆเนาะ ผมกดไปแล้วนะครับ9ดอลกว่าๆเนาะ 9.23 ดอล เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับ เมื่อกี้ผมติดพูดเรื่อง IQ Option นะครับ ก็ IQ เนี่ยตั้งแต่ผมเทรดมา 6 ปีนะครับ เขาก็ไม่เคยตุกติก เขาก็จ่ายเงินตลอดนะครับ เพราะว่ายังไงในตลาด IQ Option เขาเป็นโบรกเกอร์ถูกไหมนะครับ ยังไงเขาก็ คือผมมองว่ายังไงเขาก็ได้กำไรอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะขาดทุนหรือว่าเราจะได้กำไร เขาก็ได้กำไรในส่วนต่างอยู่แล้ว เพราะว่า ถ้าเราแพ้เขาเก็บเรา 100 ดอลถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเราชนะเนี่ยเขาก็จ่ายเราแค่เนี่ย 95 ดอลอย่างเงี้ย ผมก็มองว่าไอ้ตรงส่วนต่างตรงเนี้ยมันก็เป็นกำไรของโบรกเกอร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมมองว่ามันยากนะครับที่ว่าเขาจะ ปิดตัวไปหรือเขาจะมาโกงเงินเรา เพราะตั้งแต่เทรด ไม่ว่าจะถอนเงินหลักเท่าไหร่นะครับ ผมถอนมาไม่ว่าจะเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสน หลักมากกว่าหนึ่งมากกว่าแสน ผมก็ถอนมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้อง worry ในเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าผมก็มีข้อแนะนำตรงที่ว่าไอ้ถ้าเกิดเราจะถอนสักแบบว่าหลักแสนขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจะต้องใช้เวลานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบัญชี VIP ก็ตามนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็มีบัญชี VIP อยู่เนาะ เพราะว่าบัญชี VIP เนี่ยเขาถอนเงินเร็วมากนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ผมค่อนข้างที่จะเปลี่ยนพอร์ตบ่อย ผมก็เลยไม่ได้ยึดติดในส่วนของบัญชี VIP นะครับ ก็จะสมัครเทรดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สนุกดีนะครับ อาจจะถอนเงินช้านิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องรอเนาะ แต่ถ้าเกิดเราถอนเงินเยอะๆเนี่ยมันใช้เวลาจริงๆนะครับ ผมเคยนานนานสุดๆนะครับ ประมาณสัก10 18 19 วันนะครับ ใช้เวลาในการถอนเงินค่อนข้างนานพอสมควรเนาะ แต่ว่ามันก็ถอนได้อยู่แล้วนะครับ ถอนนานไม่นานมันไม่ใช่ประเด็น ผมมองว่าประเด็นอยู่ที่เรารีบๆฝึกฝนให้เก่งๆ แล้วก็ถอนเงินก็ได้ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องถอนเยอะก็ได้นะครับ เราอาจจะฝากเงินไปแค่ สมมุติว่า ฝากไปสัก 3,000 บาทอย่างเงี้ยอ่ะ100 ดอลลาร์ 3,000 อย่างเงี้ย เราก็อาจจะเทรดถอนเงินออกมาสักวันละ 500 วันละพันอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้นะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเทรดให้ได้แบบ ให้ได้กำไร เดือนละ สมมุติเราเติมเงินไป 3,000 อย่างเงี้ย เราไม่ต้องเทรดให้ได้เดือนละเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยได้นะครับ แบบนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงถูกไหมครับ เราก็อาจจะ เทรดให้ได้กำไรก็ถอนละ เทรดให้ได้กำไรก็ถอนอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งในเรื่องของ IQ Option เนี่ยมันจะมีเรื่องของการวางแผนบริหารเงินต่างๆนะครับ ก็สามารถติดตามได้ในเพจ Facebook นะครับ หรือว่าเป็นช่องนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ อัพคลิปแบบนี้ให้เรื่อยๆนะครับ จะพยายามอัพคลิปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะมีเวลาว่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เนาะปัจจุบันนี้ผมก็มีคอร์สสอนเทรดอยู่นะครับ ก็จะเป็นสอนในเรื่องของ TSR นะครับ สอนเนื้อหาประมาณนี้นะครับ แต่จะค่อนข้างที่จะลึกซึ้งมากกว่านี้เนาะก็จะเป็นรายละเอียดที่มากกว่านี้อีกพอสมควรนะครับ แล้วก็ มีการสอน price action ในเรื่องของการกลับตัวต่างๆเนาะบางครั้งเราเทรดแบบ 5 นาทีอย่างเงี้ย มันอาจจะเราขี้เกียจรอไงครับ ก็คือแบบ เอ้ย เราต้องรอถึง 5 นาทีเลยเหรอ ถ้าเกิดไม่อยากรออย่างเงี้ย ผมก็จะมีเทคนิคอีกเล็กๆ น้อยๆนะครับในการดู แต่มันถึงแม้ว่ามันจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการที่จะเข้าใจเทคนิคนี้ได้เนาะ ซึ่ง ถ้าเกิดเราไม่รออย่างเงี้ย สมมติเราตีเส้นอย่างนี้ใช่ไหมผมก็จะมีวิธีดูว่า เอ้ย เราสามารถที่จะดูยังไงดีเพื่อที่ เราสามารถกดออเดอร์เทรดให้มันตัดจบได้ภายในเวลาสัก 1 นาทีอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะมีเทคนิคพวกนั้นอยู่ ซึ่งก็มาเรียนด้วยกันได้นะครับ ก็ผมสอนฟรีนะครับผมสอนฟรีเนาะ ก็สำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้ก็สามารถทักไปใน ไลน์ของ Number9 Option ก็ได้นะครับ ผมสอนฟรี แต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็คือสมัคร บัญชี IQ Option เนี่ยต่อกับทางสมัครบัญชีกับทาง Number9 Option ของเรานะครับ ผมก็จะสอนให้ฟรีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็มีกลุ่ม Signal VIP นะครับ กลุ่ม Signal ก็เป็นกลุ่มที่เขาใช้ฝึกตีเส้น trend line แบบนี้นะครับ โดยที่ผมก็จะบอกล่วงหน้าอย่างเช่นว่าสมมุติ AUD USD Put 5M นะ อย่างเงี้ย สมมุติถ้าเกิดเราอยู่ในกลุ่ม เราก็ไปหากราฟ AUD AUD USD ใช่ไหมเมื่อกี้ผมบอกAUD USD อย่างเงี้ย หากราฟปุ๊บก็ มาลองตีเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็หาจังหวะในการเข้านะครับ ผมมองว่า มันก็เป็นการช่วยทำให้มือใหม่เนี่ยได้ หากราฟง่ายขึ้นเนาะบางทีเราดูกราฟอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่า เอ้ยเราจะตียังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะเป็นอีกเขาใช้คำว่าอะไร ผมใช้คำว่าอะไรดีเป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันเนาะที่มันจะสามารถช่วยมือใหม่ให้ฝึกให้เก่งมากขึ้นนะครับ ไม้ที่ 2 ก็จบไปนะครับ ก็คุยยาวเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ไม้ที่ 3 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเทรดสัก 3 ไม้ก็พอแล้วนะครับ 3 ไม้ก็น่าจะโอเคละผมว่า ก็จะเทรดแบบ all in ไปเรื่อยๆนะครับ all in เขาเรียกว่า winning gale เนาะก็คือเทรดแบบไม้แรกได้กำไรเท่าไหร่ แล้วก็ไปต่อไม้ 2 ไม้ 3 เป็นด้วยกำไรของไม้ที่แล้ว ไม้เมื่อกี้นะครับ ก็เทรดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ก็กราฟนี้นะครับผมได้ตีเส้น SR เอาไว้รอแล้วนะครับ แล้วก็ลากเส้น Trend Line ขึ้นไปเนาะ เดี๋ยว เราก็เหมือนเดิมนะครับ หาจังหวะในการกด put นะครับ เพราะว่าเส้น SR ก็เราจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าตอนนี้กราฟมันก็ทะลุแนวรับมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในแนวรับตรงเนี้ย มันก็จะกลายเป็นแนวต้านถูกไหมครับ เราก็หาจังหวะในการกดพุทลงมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ บวกเวลา 5 นาทีเนาะ18 นะครับ ไม้สุดท้าย เดี๋ยวเราก็จะพุทลงไปนะครับ สำหรับการเทรดนะครับ ใครที่สงสัย มีคำถามต่างๆนะครับ สามารถไป สอบถามเราได้ในเพจ Number9OPtion นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ถามใต้วิดีโอนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้คำตอบที่ละเอียดละเอียดเดี๋ยวผมแนะนำให้ไปถามในเพจดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราก็จะได้พูดคุยกันเผื่อว่าเราจะ ได้พูดคุยรายละเอียดกันให้มันละเอียดกว่าตอบใต้คอมเมนต์ในวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ สนใจนะครับ อยากเรียนรู้ที่มันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งกว่านี้ หรือว่าละเอียดกว่านี้นะครับ ก็สามารถทักเพจผมไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายในส่วนของส่งรายละเอียดคอร์สให้นะครับ ก็คอร์สนี้เป็นคอร์สฟรีนะครับ ก็มีเงื่อนไขในการสมัครร่วมกับทาง Number9 Option ของเรา แล้วก็เราก็สอนให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากเรียนก็ทักไปสอบถามได้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เราก็จะได้เข้ากลุ่ม Signal ด้วยนะครับกราฟนี้นะครับ ตอนนี้มันทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับ ลุ้นเหมือนกันนะครับ ไม้นี้เนาะ ผมก็ขออนุญาตตัดคลิปมาตรงตอนท้ายเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลานานเนาะ ก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เหมือนที่เราบอกไปเมื่อกี้เราก็ติดต่อผมในเพจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งลิงก์เพจให้ใต้วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่มี บัญชีนะครับ อยากจะเปิดบัญชีก็ข้างใต้คลิปนี้นะครับ ผมก็มีลิงก์ทั้งลิงก์สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับAndroid เนาะมือถือ Android Samsung อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็สำหรับ iPhone ก็มีลิงก์สำหรับ iOS ให้ก็คลิกตรงลิงก์แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้าสมัครเทรดได้เลยนะครับอันนี้ก็กราฟมันเด้งลงมานะครับ จริงๆ จริงๆถามว่ามันดีหรือเปล่านะครับ กราฟนี้อาจ จะมองว่าเราคาดการณ์ผิดไปก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการคาดการณ์ของเรามันถูกเนี่ยกราฟมันจะต้องกลับตัวตรงจุดที่เรากด พุทลงไปเลยนะครับ แต่ว่าเราก็อาจจะคาดการณ์ผิดแล้วเราก็โชคดีนะครับ ใช้คำว่าโชคดีแล้วกันเนาะเพราะว่าเราบวกเวลาไปถึง 5 นาทีนะครับทำให้กราฟเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมานะครับ ตอนนี้กราฟมันก็เด้งขึ้นไปละอีก30 กว่าวินะครับ อีก 30 วิสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมวิดีโอในช่อง Number9Option ของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปนี้ไปด้วยออเดอร์ที่ win ไปด้วยกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ